นางฟ้าแน่แล้ว โอ้โห แก๊งนางฟ้าฝั่งลำโพงซ้าย นัดผู้บ่าวไว้บ่มื้อนี้ พ้อกันลำโพงซ้ายเด้อ โอ้ เอวลั่นไป มา
นางฟ้าเอวเด้ง
เออ นางฟ้าเอวเด้ง ได้ยินนะเสียงดังตึงตึง เอวกะตึง อยากบรรเลง อากาศละเป็นละจังไงอยากเต็ง เส้นเอวเข่ง
โอ้โห เซ็กซี่
แล้วเรา เฮ้ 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 พอเข้าใจคือกัน จักว่าเอวข่อยเป็นหยัง
เป็นจังไดล่ะ
หรือว่าเป็นละนำเส้นดำ ย้อนควายตำ แต่ปีก่อนเอว เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด โอ้โห เอวลั่นปัดละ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 ปัด เสียงเอวมันละ เสียงดัง อะดังปัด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  เอวลั่นปัดละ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 ปัด เฮ้ เอวลั่นปัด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  เสียงเอวมันละละ เสียงดัง อะดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา อากาศจะพูดเล่า ข้ามันละเศร้า อาเดาตามเสียงดี เซ็กซี่ เซ็กซี่เข้าไว้นะจ๊ะ สาวขาวจ้ะ มา มาแล้วมัน
เอานะบอก
เฮ้ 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 เตรียมตัว มา เฮ้ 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 เอาไปจำมัน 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 โอ้ย เขาบ่มีอันนี้คือเขาเนาะ มันบ่ได้คือเพิ่น
เขาก็บ่ได้เอวดีคือเพิ่นน่ะ
เชิญ
เชิญ
สุดยอดมากแดนเซอร์ทีมนี้ เชิญ ได้ยินนะเสียงดัง เอวกะคืออยากบรรเลง อากาศละเป็นละจังยังติดเส้นเอว แล้วเรา เชิญ บ่เข้าใจคือกัน จักว่าเอวข่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนำเส้นดำ ย้อนควายตำ แต่ปีก่อนหมอลำมัน เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอวลั่นปัดละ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 ปัด เสียงเอวมันละ อันไหนหมด อาจารย์
เห็นแล้วบ่เป็น
เอวลั่นปัด โอ้โห ปัด ปัด เอวลั่นปัดละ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 ปัด เสียงเอวมันละ เสียงดัง อะ ดังปัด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  แต่อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เสร็จเจ้า เพื่ออาการจากผู้เรา เพื่อมันละเศร้า อาเดาตามเสียงเพล
ปาดเดียวไหม
ง ได้ยินละเสียงเพลงจังว่าโดนใจ ต้องเดาเสียเดาเสียเดาเสียจนเหลวลั่นปัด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  โอ้โห
โอ้โห
ข้างล่างก็ไม่แพ้ข้างบนเลย
สุดยอดที่ดีตัวน้อย
ใจบ่ป๋าใจบ่ แน่จริงพี่ก็ป๋าคุยพี่มา เสือเจ้า ใหญ่มานี่ผู้ชายนะฮะเราเมียอยู่บ้านอายก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อว่าเอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้าเนื้อทาง ใหญ่พอแขนน้องก็บ่เอาดอกก็ต้องมาหยอกอายมีภรรยาและสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาก็เอาผัวไปให้ไปเป่าสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่าวเด้ออาย
ยังไงจ๊ะ
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องเราว่ามันละเชิญอย่ามาพบตอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทาทาสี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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่า เมียมา เชิญเชิญ เชิญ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  ยกไม้สายไม้นะจ๊ะแดนเซอร์หน้าเวทีจ้ะ
สะออนทาแดนเซอร์ทั้งหลาย เยอะ เชอะ
ขออภัยนะแม่เด้อป๋าคุยมาเลยป๋าคุยมาเลยอ่ะไงบ้างเงาบ้างลับลับล่อล่อน้องเราว่ามันละเชิญอย่ามาพบตอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าคุยพี่มาเลยสิทาทาสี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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่า เมียมา
เอื่อยแล้วเอาอีหลีด้วยนะเอื่อยแล้วเอาอีหลีด้วยนะ
ก็เอาแท้ พี่จ้าอย่าหาทำจังสิ
เยอะ
พี่จ้าอย่าหาทำจังสิ ฮักอีหลีบ่มีคนเมาบาแค่ป่าเมียมาใจยินดีของอายใจแข็งเป็นละบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่เอ่ยมาเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่า เมียมา โลดเด้อ อายเออ เป็นจังไหนแน่เนาะ ข้างล่างฮ้อนคือข้างเทิงบ่ ข้างเทิงจะมาเมียเบิดเลย ไล่ออกก็เพราะกันยางตาย
ยื้อเบิด ยื้อเบิด ดีละ
อีหยังป้าป๋า เจ้าก็ขอได้จับมือเถอะ
เอาเราก็อยากจับเนาะ
โอ้ย ก็บ่มีติดไม้ติดมือมาจัก 10 บาท 20 บาทแน่เนาะ
แล้วว่าเราขอผ่อนจ่ายเอาเทื่อ
เอาผ่อนจ่ายว่าเทื่อละบาทบ่
เออ เทื่อละบาทพอ
เทื่อละบาท 10 บาท โอ้ย 10 บาท 10 บาทได้เทื่อเดียว
10 บาทเราให้แล้ว
บาทเดียวก็ได้อยู่ แต่ว่าต้องจับหลายๆ เทื่อ
สำเนียงอะไรนี่
สำเนียงศรีเกษ
โอ้ ศรีเกษ เป็นคนศรีเกษบ่
บ่ ได้ผัวศรีสะเกษ
โอ้ย
อันมามื้อนี้มาสุรินทร์เขาเจ้าคือบอกกินกินไปไปจังซี่
อ๋อ เขาก็เลย
แม่นก็เลยติด แม่จะพาเพิ่นเอากับข้าวมาเสิร์ฟ อุ้ย บริการดีดี กับข้าวก็ข้าวข้าว ข้าวเดียวเบิด แต่แม่นแซ่บคัก
แล้วเฮ็ดแซ่บแล้วเนาะ
แม่น
แซ่บแล้วแซ่บ
แซ่บ แซ่บ
เออ บักส้มนี่หวานหวานนี่ สุดยอด
โอ้ย ก่อนสิไปสิมาสวัสดีพี่น้องก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
น้องกอไผ่สวรักษ์ สวัสดีพี่น้องค่ะ
แล้วมาน้อยเสียงทอง สวัสดีครับ
เป็นจังไหนแน่เนาะข้างล่าง อีแม่ ฮ้อนบ่แม่ ฮ้อนบ่ ข้างเทิงก็ฮ้อน เบิ่งยางตายไหลออกเบิดเลย
ทาครีมนี่มันห้อยครีมเลยนี่
เบิ่งทาครีมมาออกเบิดแล้ว เป็นเขือบเป็นเขือบอยู่ อุ้ย
แล้วนี่โตน